าชจากมาตรการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวให้เป็นวาระแห่งชาติที่ทางรัฐบาลสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการในช่วงครึ่งปีหลังเนื่องจากการท่องเที่ยวเป็น,นกลไกหลักสำคัญของประเทศที่สามารถสร้างรายได้และขับเคลื่อนเศรษฐกิจ รวมถึงเพื่อสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวและห่วงโซ่ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของไทยในทุกมิติในส่วนของการยกระดับสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโรวงแรมร้านอาหารหรือแม้แต่ขนส่งสาธารณะต่างๆนางสาวมัทน,นาภูทรารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท,ทจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้กล่าวถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามแนวทางนโยบายและยุทธศาสตร์ของทอทอทอท,อท,อที่จะยกระดับผู้ประกอบการสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตามแนวทาง Sustainable Tourism Goals หรือ STG 17เป้าหมายที่ถูกใช้เป็นเกณฑ์การประเมินผู้ประกอบการท่องเที่ยวในโครงการสตาร์ซึ่งหากผ่านการประเมินมากกว่า12เป้าหมายขึ้นไปจะได้รับประกาศนียบัตรดาวแห่งความยั่งยืนระดับ5ดาว การันตีการเป็นผู้ประกอบการที่มีมาตรฐานการท่องเที่ยวยั่งยืน1-2ปีที่ผ่านมาที่เราทำงานเข้มข้นนะคะร่วมกับทางฝ่ายสินค้าหรือฝ่ายอื่นๆของททททางส่วนกลางเนี่ยเราเน้นไปที่มาตรฐานและบริการด้านการท่องเที่ยวนะคะตามมาตรฐานดาวแห่งความยั่งยืนหรือสตาร์นะคะซึ่งเราเปิดรับสมัครให้ ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารร้าน,าน,านค้าหรือว่าชุมชนท่องเที่ยวต่างๆเหล่าน,นี้นะคะผู้ผู้ที่ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยได้สมัครเพื่อที่จะ รับประเมินตนเองนะคะเพื่อให้ได้มาตรฐานเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานที่ทรททำต่อเนื่องมาจากมาตรฐานชานะคะแล้วก็มาถึงมาตรฐาน STA ต,ตัวนี้แล้วก็ให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยงนะคะลงมือพาทำนะคะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้อุ่นใจว่าทรทเราไม่ได้ทอดทิ้งนะคะเราพยายามที่จะช่วยกันพัฒนาพัฒนาให้เกิดคุณค่าแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้มีมาตรฐานในการที่สามารถที่จะ เคลมตัวเองได้นะคะว่าการให้บริการของเขาเนี่ยนักท่องเที่ยวประทับใจแน่นอนนะคะซึ่งเราได้เปิดอบรมไปและก็ได้มีผู้ผ่านมาตรฐานเหล่านี้ในพื้นที่เราเนี่ยถึง20รายแล้วนะคะขณะนี้แล้วก็เราก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะาครอบคลุมทุกสถานประกอบการะคะ่ะ การพัฒนาสินค้าบริการและกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยต่อยอดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมในการพัฒนาสินค้าบริการและกิจกรรมรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งเมืองท่องเที่ยวหลักเมืองท่องเที่ยวรองและชุมชนตลอดจนสนับสนุนให้เกิดการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทั้งสินค้าบริการและกิจกรรมโดยสื่อสารและประชาสัมพันธ์ความพร้อมของสินค้าและบริการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น ต่อนักท่องเที่ยววิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพกลิธมนวันเดดรันทีมข่าว n อ t บทีภาคใต้รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหลืองรา o ช้าไป